สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ วันนี้ให้ชื่อว่าเศรษฐามึน ผลงานไม่ปังเสี่ยงเป็นแพะ หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องเรียกว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะความไม่มั่นคงมากขึ้นแล้วนะครับ สำหรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี หลังจากที่โดนคนกันเองซึ่งเป็นคนในพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน คนคนนั้นคือนายวรชัยเหมะซึ่งตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีในภูมิธรรม เวชยชัย แม้ว่าจะพิจารณาตามแบ็กกราวด์แล้วเนี่ยนะครับ คนที่วิจารณ์คนนี้ ต้องถือว่าเป็นระดับปลายแถวเท่านั้นเอง เพราะโดยศักยภาพแล้วก็ไม่ได้มี power อะไรในพรรคเพื่อไทยหรอกครับ แล้วก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับเจ้าของพรรคอีกต่างหาก แต่ถ้าเกิดพิจารณากันในภาพรวมเนี่ยมันก็พอที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจ หรือเริ่มมีอาการอึดอัดจากคนในพรรคเพื่อไทยที่แสดงออกมาให้สังคมเนี่ยได้รับรู้กัน และขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าผลงานของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งปีมานี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าเป้าเลยนะครับเรียกว่ายังไม่ปังจนหลายคนเนี่ยเริ่มบอกว่าไม่สมราคาคุยกันแล้วนะครับ เสียงวิจารณ์แบบเยาะเย้ยถากถางจากสังคมภายนอก แล้วก็ในโลกโซเชียลถึงขนาดมีการอัดคลิปดูถูกเหยียดหยามมากมายเหลือเกินคนที่โดนหนักๆเนี่ยก็คือแพทองธารชินวัตรจำกันได้ใช่ไหมครับประโยคที่บอกว่าปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สองวอมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกันค่ะ ประโยคนั้นแหละครับ ส่วนนายเศรษฐานี่ก็ย้อนคำพูด ที่เคยบอกเอาไว้ว่าการเติมเงินให้ครบ สองหมื่น บาทให้ครบทุกเดือนเป็นต้น แล้วก็ยังมีเรื่องการสำรวจเรื่องค่าครองชีพการทำมาค้าขายซึ่งมีแต่เสียงบ่นว่ากำลังเงียบเหงากำลังจะเจ๊งอะไรประมาณนี้ แน่นอนละครับบางครั้งเนี่ย มันก็จะมีแง่มุมในทางการเมือง แต่อย่างน้อยย่อมสะท้อนความจริงออกมาได้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศมานานเกือบปีแล้วเนี่ย ไอ้ข้ออ้างหรือว่าการกล่าวโทษรัฐบาลชุดก่อนๆมันเริ่มที่จะไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่วรชัยเหมะออกมาวิจารณ์นายกรัฐมนตรี ทำนองว่าให้หยุดตะบี้ตะบันลงพื้นที่ให้เลิกไปต่างประเทศแล้วก็หันมาอยู่ทำเนียบ ประชุมแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังประโยคแบบนี้ในส่วนหนึ่งน่าจะมาจากแรงกดดันที่ส่งผ่านมาจากภายนอกรวมไปถึงเสียงสะท้อนที่ดังขึ้นมาจากภายในพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีเสียงบ่นออกมาให้ได้ยินนะครับทำนองว่าเข้าถึงยากบ้าง ไม่ค่อยจะสนใจสสบ้างจนต้องมีการประชุมเพื่อเคลียร์ใจกันไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ในเมื่อมีเสียงวิจารณ์แบบตรงๆในทำนองว่าไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย มันก็น่าหนักใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะต้องมีเสียงบ่นออกมา เพราะถ้าหากว่าพิจารณาจากผลโพลที่ออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นโพลที่สะท้อน ความนิยมทั้งตัวนายกรัฐมนตรีตัวรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย คะแนนนิยมมันถดถอยลงไปทุกวันทุกวันนะครับตามหลังพรรคคู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกลหลายช่วงตัวแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นได้ง่ายๆเลย ขณะที่คำชี้แจงของนายเศรษฐาหลังจากที่เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม เศรษฐาตอบคำถามถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องผลงานของรัฐบาลในรอบหนึ่งปี แม้จะเห็นถึงความตั้งใจ แต่ยังไม่เห็นผลงานที่เป็นรูปธรรม เสียงวิจารณ์เป็นอย่างนี้เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องการสื่อสารที่ชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่ผู้สื่อข่าวถามนั่นแหละครับว่าที่ผ่านมารัฐบาลทำงานมากพอสมควร ในโครงการต่างๆหลายโครงการ และกระทรวงทุกกระทรวงก็ทำงานหนักนะครับ การลงทุนจากต่างประเทศการเพิ่มราคาสินค้าเกษตรการพักหนี้เกษตรกร การดูแลพืชหลักพืชรองการเพิ่มศักยภาพการศึกษาให้เยาวชนการเพิ่มค่าแรง กฎหมายสมรสเท่าเทียมการยกระดับ สามสิบบาทรักษาทุกโรครวมไปถึงนโยบายปราบปรามยาเสพติดซึ่งมิติหลายมิติเราพยายามทำอยู่แล้วเร่งดูแลเรื่องการศึกษาให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น นักข่าวก็ถามเศรษฐาว่านอกจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงกันข้ามยังมีเสียงออกมาจากคนของพรรคเพื่อไทยเอง จะมีการทำความเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคเดียวกันก็ตาม พรรคร่วมรัฐบาลก็ตามหรือแม้แต่กระทั่งพรรคฝ่ายค้านก็ตามเนี่ยอาจจะมีการอึดอัดใจหรือไม่ก็ยังเข้าใจและมีการสื่อสารที่ไม่ดีเพียงพอ รัฐบาลก็ต้องรับฟังครับ แม้จะเป็นคำติจากพรรคร่วมรัฐบาลแต่เราก็ต้องรับฟังและต้องพยายามอะไรที่เป็นคำติที่เหมาะสมสมควรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องทำถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่เราทำอยู่แล้วหากยังมีการสื่อสารไม่ดีอีกเราก็พร้อมที่จะชี้แจงบนเวทีที่เหมาะสมต่อไป นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี ทีนี้มันมีเรื่องที่น่าจับตาครับ คือนายกรัฐมนตรีเนี่ย เข้าประชุมพรรคเพื่อไทย เมื่อเย็นวันที่เก้า เดือนกรกฎาคม จริงๆแล้วนายกไม่ได้เข้าประชุมพรรคเพื่อไทยมานานแล้วนะครับ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัย ก็ออกมาเบรกนายวรชัยบอกว่าให้หยุดพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาบานปลายขึ้นมาแล้วสร้างผลกระทบทางลบต่อพรรคเพื่อไทยและนโยบายของรัฐบาล ภูมิธรรมบอกว่าอย่างนี้ครับ นายวรชัยเนี่ยคงจะได้รับข้อมูลจากการลงพื้นที่มาก็ควรที่จะนำมาสะท้อนความเห็นภายในพรรค ไม่ใช่มาตอบโต้กันไปมาผ่านสื่อมวลชนในลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่สร้างสรรค์นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยข้อมูลที่นายวรชัยได้มาเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนและก็รอบด้านซึ่งส่วนตัวผมเห็นว่าหากทุกฝ่ายทำใจให้สงบ ไม่ยึดอัตตาของตัวเองแล้วก็มานั่งคุยกันก็จะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น ผมไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันยืดเยื้อครับ ก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุย กับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็คงจะจบแล้วนะครับ ขณะที่นายวรชัยก็ควรจะยุติได้แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเป็นผมเนี่ยผมคงหยุดไปแล้วล่ะครับเพราะว่าหากตอบโต้ผ่านสื่อมวลชนกันไปมาเนี่ยเดี๋ยวจะถูกมองว่าเป็นการทำงานที่ไม่มีวุฒิภาวะพอ ส่วนการทำงานที่จะครบหนึ่งปีในเดือนสิงหาคมนี้แล้วคนบางส่วน ยังมองว่าการทำงานของนายกรัฐมนตรีทำได้ไม่ดีและไม่มีผลงานเนี่ยนะครับ ภูมิธรรมตอบว่าอย่างนี้ครับ ท่านนายกเนี่ยทำงานหนัก แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจที่สั่งสมมานานซึ่งนายกได้ใช้ความพยายามเต็มที่ จนสามารถคลี่คลายไปได้ในหลายๆส่วนนะครับสิ่งที่กำลังดำเนินการไปเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอซึ่งมันต้องใช้เวลา ภูมิธรรมตอบอย่างนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละครับเมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย บอกว่าจนถึงขณะนี้มั่นใจว่าคงจะต้องถูกบังคับให้หยุดแน่นอน เพราะว่าระดับของวรชัยเหมะในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเพียงแค่ปลายแถวเท่านั้นเองไม่ได้มี power อะไรในตัวเองอยู่แล้วนะครับ การออกมาพูดแบบนี้เหมือนกับถูกแรงกดดันจากภายนอกและเหมือนกับพยายามพูดแทนใจสมาชิกพรรคหลายต่อหลายคนด้วยกัน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ คำพูดดังกล่าว ยังสะท้อนให้เห็นถึงผลงานของรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคเพื่อไทยที่ผลงานออกมาแล้วเนี่ย มันยังไม่เข้าเป้านะครับ และอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไปถึงตัวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย เพราะถ้าหากว่าเศรษฐายังสร้างความประทับใจอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับที่เศรษฐาอาจจะต้องกลายเป็นแพะที่ถูกบูชายัญเพื่อตัดตอนก่อนก็ได้นะครับ